เย้โอ้อา
น้องบอสจะขี่เร็วดิ พี่ขี่ไม่ทันแล้วเนี่ย
ไอ้ ตามบอสไม่ทันเองเปล่า โอ้ไม่สนุกเลยพี่
อะไรอีกเนี่ยน้องบอสโอ้โห
มันเล่นไม่สนุกอะมันไม่มีเสียงอะพี่นุคุง
วุ่นวายจังเลยเนี่ยอืมเดี๋ยวพี่ทำให้
มา
โอ้ โอ้น้องบอสนี่เรื่องเยอะจริงๆเลยเนี่ย
อ่ามามายัดให้บอสหน่อย
นี่ไงเดี๋ยวพี่นุคุงจะใส่ให้ เนี่ยก็แค่เนี้ยน้องบอสนี่โอ้โหเยอะจังเลยเรื่องเนี่ยมีปัญหาตลอดเลย
เนี่ยเห็นไหม
อ่าได้ยัง
ได้แล้วไปละแล้ว เย้พี่นุคุงเสียงดังมาก นาว เล่นอย่างนี้มันไม่สนุกเลยพี่นุคุง เล่นอย่างนี้ดีกว่า
อีกแล้ว
โอ้ย
โอ้น้องบอสนี่เรื่องเยอะจริงๆเลย
นี่เล่นอย่างนี้ดีกว่า ติ้ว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 เนี่ยอันนี้สนุกกว่าอีกพี่นุคุง
ยี่ ยี่
ลองนิ้วแหย่เล่นดูดีกว่า
เอ้ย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 
พี่โนโคงช่วยด้วย พี่โนโคง อ้าย อ้าย อ้าย